เจ้าแม่กวนอิมสั่งให้เจ้ามังกร ถูกทำโทษก็ได้คาบลูกแก้วไว้ในปาก
ค่ะ
ปิดถ้ำไม่ให้ใครเข้าเห็น
โอ้โห
แต่ไทซือนาจาลงจากหงสวรรค์มาเห็นเอ๊ะถ้ำแห่งนี้ทำไมมันมีแสงประกายแวววาว
อ๋อแสงของลูกแก้วเปล่งประกายออกมา
ใช่ ความเป็นเด็กไม่คิดอะไรก็อยากเล่น
ค่ะ
พังทลายถ้ำเข้าไป ขโมยลูกแก้ว
โอ้
จากพญามังกร
ค่ะ
พญามังกรตกใจสิเอ้าเจ้าแม่กวนอิมให้เราคาบไว้
อ๋อแล้วเราทำมันหายเหรอ
เรามีความผิดแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไทยสื่อนาจาก็เป็นเด็กไม่คิดอะไรก็หลอกล่อ ตอนนี้ศิลปินนักแสดงขึ้นไปแล้ว
โอเคตอนนี้นะคะบริเวณกลานจัดงานของเราบนเสายอดเสาตอนนี้เขาทำอะไรกันนะเขาขึ้นไปเล่นอะไรกันบนนั้น
โอ้โห นักแสดงกำลังเขาบอกว่าแบ่งกันเป็นสองทีม
ค่ะ
อีกทีมหนึ่งก็ถือตัวมังกร ให้พี่น้องได้กราบไหว้คารวะแต่อีกทีมหนึ่งก็ต้องขึ้นไปเพื่อทำการแสดงในรูปแบบต่อไป
ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะคนที่อยู่บนยอดเสาใช่พี่เจรถยกไหมคะน่ะ
โอ้โห
สวัสดีพี่เจรถยกด้วยนะ
วันนี้ ภาพณสถานที่เจ้าแม่ทับทิมครับศาลเจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ
และเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีนั้น เรามีโอกาสได้เผยแพร่ ไปทั่วทวีปเอเชีย
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจของคณะกรรมการจัดงานเจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคลีปีนี้
ครับผม เรามีโอกาสได้ดูทางเพจของเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคี
อย่างจริง
แล้วก็เจ้าแม่ทับทิมด้วย
ใช่ค่ะตลอดของการจัดงานนะคะเราจะโชว์เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมจีน
ครับผม
นะคะเพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์นะคะ
และช่วยบอกกันด้วยทุกค่ำคืนครับการแสดงไม่ซ้ำ
แน่นอนค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะบริเวณ ในส่วนของ
โอ้โห
ลูกแก้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ลูกแก้วของเรา
เขาบอกว่า เดี๋ยวไทยสื่อนาจาต้องขึ้นไปเขาบอกต่อกรกับทางด้านพญามังกร
ค่ะ
แต่ไทยสื่อนาจาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ยอมคน
ค่อนข้างที่จะ
เก่งกล้าสามารถอ้าว
ซุกซนเหมือนเด็กนะ
เขาบอกว่า พญามังกรก็เป็นองครักษ์ที่ดูแล
ค่ะ
เวลาองค์เจ้าแม่จะไปไหนพญามังกรก็จะไปด้วยแต่ไทยสื่อนาจานั้นเป็นคนปกป้อง
ค่ะ ค่ะ
ดูแลเจ้าแม่เหมือนกัน
อ๋อ
จึงได้คิดว่าเอ้ย ไอ้เจ้ามังกรเจ้าตัวใหญ่ข้าตัวเล็กๆข้าก็มีอำนาจเหมือนกัน
ต่างคนก็จุดประสงค์เดียวกันนั่นแหละนะคะต้องการที่จะดูแลเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับแต่ พญามังกรกับไทยสื่อนาจาก็ไม่ได้คิดทำลาย
โอ้โห เดี๋ยวคุณพิธีกรคะ
ครับ
อันนี้เด็กหรือผู้ใหญ่คะเนี่ยสาว
โอ้ยเด็ก เด็กไทยโอ้ยขึ้นไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห อ๋อโอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
ไม้ก็บอกต้นนี้ต้องมี12 เมตร
ความสูงจากพื้นวัดขึ้นไปสูง
ความสูงจากพื้นต้องมีประมาณ12 เมตร
โอ้โหเพราะฉะนั้นคนกลัวความสูงนี้
เอา
อย่าเสี่ยง
โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะก่อนที่มังกรจะโชว์ขอเสียงป บมือเป็นกำลังใจหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
เรากำลังชมผลงานดีๆครับของพี่น้องลูกหลานตาคีของบ้านเรา
ใช่ค่ะคณะกรรมการขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะเฮียนกหมูนุ่มบริษัทชลประทานซีเมนต์สออรุณอื้อใจเสงข้าวมอเตอร์นะคะเครื่องดื่มตราช้างพัทราฟู้ดเกียวพาณิชย์ค่ะ
ครับผม กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็กราบขอบคุณท่านประธานการจัดงานและคณะกรรมการทุกท่าน
ค่ะประธานจัดงานของเรานะคะนำโดยท่านสจกิติรัตน์ภัทรปรีชาสกุลนะคะนำคณะกรรมการทั้ง
ครับผม
35 ท่านนะคะช่วยกันรังสรรค์งานในวันนี้ขึ้นมา
โอ้โห ปีนี้จัดไม่ซ้ำแบบ
โอ้โหเอาแล้วคะ โอ้โห
ไทยสื่อดาดาได้ลูกแก้วมาแล้ว
โอ้โห
นี่ครับ
ควง
เขาบอกว่า ข้าก็เป็นหนึ่ง ที่ดูแล องครักษ์ของเจ้าแม่ ข้าไม่ได้เกรงกลัวอำนาจของเจ้าหรอกเจ้าพญามังกรโอ้โหนี่เลย
นั่นแหละ
มังกรเป็นเดือดเป็นแทน
มังกรรู้สึกโหเหมือนถูกเหยียดหยาม
โอ้ย ไอ้มนุษย์ตัวน้อยเขาบอก
ค่ะ
ไอ้เจ้าหนูน้อยตัวแค่นี้ ข้านี่เป็นสัตว์ ที่สัตว์น้อยใหญ่ก็ไม่กล้ามาอาถรรพ์ขึ้นมาต่อกรกับข้า
เราจะดูซิว่าวันนี้นะคะทั้งมังกรและเด็กน้อยคนนี้เขาจะสมานฉันท์กันได้ไหม
โอ้โห ถูกต้องเลยเขาบอกว่าใครมีดีต้องเอามาอวดแล้ว
นั่นนะสิเพื่อแย่งชิงลูกแก้วกลับคืนมาถูกต้องไหมคะ
ตอนนี้ก็ ทีมงาน คณะมังกรนะแต่มอบ หนวดมังกรให้
ค่ะ
บางท่านถามว่าจะเอาหนวดไปทำอะไร
เป็นความเชื่อ
เป็นแต่ผมเชื่อนะ เพราะผมได้โดนมากับตัว สมัยก่อนผมก็เป็นเด็กเล่นมังกร
ค่ะ
คนหนึ่งก็ได้หนวดมา เพื่อนบอกเก็บไว้ดีนะ ศักดิ์สิทธิ์ สมัยยุคแรกๆเขาบอกว่าเป็นหัวขององค์หัง ก็ได้มาเอ๊ะเราจะไปทำอะไรเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เป็นเบอร์หนึ่งขอให้เก่งขอให้โด่งขอให้ดัง
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ทุกวันนี้ไม่ได้พักเลยครับโอ้โห ท่านที่ได้โดดไป บอกสักนิดหนึ่ง ท่านที่นิ้วชี้
อ๋อมีเคล็ดลับด้วย
เราไปชี้ใช้ใครก็ได้
อ๋อ
อธิษฐานจิตให้ดีตั้งจิตให้ดีเขาบอกว่าใจมีอยู่นิดหนึ่งเหมือนกับเราไหว้พระตั้งจิตให้ดีครับ อยากได้อะไรขอนะแล้วก็เก็บถุงเล็กๆใส่ในกระเป๋าไว้
ค่ะ
เพราะว่า มังกรเป็นสัตว์ที่ มีพลังอำนาจแม้แต่ผมเวลาผมพากเนี่ยทุกครั้งผมต้องยกมือขอเข้ามาเวลามังกรว่ายมาที่ผมผมต้องขอเข้ามา ทำให้ผมเจริญรุ่งเรืองอยู่ถึงทุกวันนี้
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่าความเช ชื่อและความศรัทธามันจะสร้างพลังบางอย่างอย่างลึกลับโดยที่เรารู้สึกได้
ครับผม ถูกต้อง
นะคะ
คุณดู ทำไมคนจีนรวยเอารวยเอา คนจีนนั่งโต๊ะมาก่อน
ถูกต้องนะคะ
แม้แต่องค์จักรพรรดิยังมีหน้าอก เป็นรูปของมังกร
มังกรนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง
ถูกต้อง
ความยิ่งใหญ่นะใช่แล้วนะคะ
ครับผม แม้แต่องค์จักรพรรดิเนี่ยก็ยังเอารูปมังกรนั้นติดไว้ด้านหน้าบ่งบอกถึงพลังอำนาจ
ถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่า
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเรามาสู่
โอ้โห
เอาละพร้อมแล้วทีมมังกรบอกว่าลูกแก้วเป็นของข้าข้าต้องเอามันกลับมาให้ได้
นี่ เอาแล้ว นาจาบอกไม่ได้กลัวไม่ได้เดี๋ยวกลัวมาดิ ขอบคุณเหล่าศิลปินพี่น้อง ทีมงานคณะมังกรทองลูกศิษย์เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีครับ เขาบอกว่าบอกตรงๆนะภาษาของผมที่ผมพูดเนี่ย เขาบอกคนรักบ้านเกิดครับ
คนรักบ้านเกิด
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะบ้านเกิดของเรามีดีอะไรเราต้องนำมาโชว์นะคะโชว์ให้คนในบ้านเห็นแล้วก็โชว์ให้คนในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับรู้
ถูกต้อง เขาบอกว่า อำเภอตาคีหรือมังกรตาคีไม่เคยน้อยหน้า มังกรทั่วประเทศไทย เขาบอกว่าต่างคนต่างอยู่เรามีดีแต่ไม่อวดดี
ถูกต้องค่ะ
แต่วันนี้เอามาโชว์ให้พี่น้อง ลูกศิษย์ของเจ้าแม่ทับทิมและลูกศิษย์ของเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีได้ชมกันเป็นบุญตา และช่วยบอกกันต่อนะครับทุกค่ำคืน ยังมีการแสดงที่ ไม่ซ้ำแบบ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะก็ยังมีในส่วนขององค์สมมุติสยบมังกรนะคะวันนี้ความดื้อ
ครับผม
ของเจ้ามังกรเนี่ย
ครับผม
ยังคงอยู่
ครับผม
แต่พรุ่งนี้มาติดตามว่าจะสงบสยบได้อย่างไร
โอ้โห แล้วก็ช่วง เราดูทางด้านการแสดงนะครับ บรรดาพี่น้องที่เดินทางเข้ามาก็พยายามพกเจลล้างมือหรือใช้แมสนะครับปิดปากนะครับดูแลศิลปินนักแสดงเราทุกคนครับเขาบอกตรวจวัดเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะมีในส่วนของอสมนะคะดูแลตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานนะคะเอาละตอนนี้มังกรบอกว่าลูกแก้วหายไปนานไม่ได้นะ
โอ้โห
ต้องเอากลับคืนมา
กราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มิได้ลบหลู่ครับแต่เป็นเพียงการแสดงถวาย องค์เจ้าแม่ทับทิม และเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคลี วันนี้พลังอำนาจของ มังกรเก้ามหามงคล นี่แหละครับเขาบอกว่าที่เราดูกันอยู่ประจำแต่เราไม่รู้ว่า ทำไมมังกรเขาต้องพันเสาขึ้นไปแบบนี้
ถูกต้องค่ะหลายๆคนก็
ใช่
ไม่ทราบประวัตินะคะแต่ว่าวันนี้ถือว่าได้ความรู้มากเลยที่พี่ได้มา
ครับผม
พูดให้กับชาวพี่น้องชาวตาคลีได้ฟัง
ถูกต้องครับ ผมส่งประวัติมังกรให้กับวิทยาลัยราชภัฏมีโอกาสได้เขียนการแสดงถวาย เขาเรียกว่าพระองค์ท่านนะครับ ได้รางวัลชนะเลิศ ประวัติของมังกร
โอ้โห
ยุคสมัยตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์ สมัยก่อน พญามังกรนะครับยุคสมัยต้นๆไม่มีการตีกลองแบบนี้นะครับ ไม่มีครับใช้ของเราเคยเห็นกลองยาวไหมที่เขาตีบ่ง
และจังหวะเป็นยังไงคะ
บ่ง บ่งบ่ง
แค่นี้
ใช่ และคนที่ถือไม้มังกรยุคสมัยนั้น เขาบอกยุคแรกของประวัติศาสตร์ประเทศสยาม คุณเคยเห็นคนจีนไหมคนจีนเวลาเราไปร้านข้าวต้มเขาจะถามว่านี่เสียอะไรดีเขาจะมีผ้าพาดมาแล้วก็เช็ดโต๊ะให้เรา
ใช่ ค่ะ
เขาจะมีผ้าโพกหัวแล้วก็ผ้าอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
นั่นแหละครับเขาแต่งแบบนั้นเชิดมังกร
เป็นชุดเชิดมังกรสมัยก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องครับเขาเรียกว่าการร้องเล่นเต้นมังกร ความสง่างามของพญามังกร ท่านที่อยู่ตรงนี้ครับหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอำนาจวาสนา จงบังเกิดแก่ เรามวลมนุษย์ ลูกศิษย์ของเจ้าแม่ทับทิม และ เจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีใครตบมือขอให้เป็นเศรษฐี ใครตบมือขอให้เป็นเศรษฐี เขาบอกความเชื่อ แต่คุณดูในคนจีนนั่งโต๊ะมังกร ทำไมคนจีนรวยเอารวยเอาเพราะเขากราบไหว้มังกรเวลาเจอมังกรไม่ต้องตกใจเข้ามาใกล้ๆครับจับสองมืออธิษฐานจิต ขอให้ธุรกิจที่เราทำอยู่เจริญรุ่งเรือง ยืดยาวและยั่งยืนเหมือนกับพญามังกรโอ้โหมังกรนี่ตัวยาวยาว
ใช่นะคะขอแค่มีความเชื่อ
ถูกต้อง
นะมีความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ตั้งมั่น
ครับผม
นะ รับรองว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ
นี่ครับกราบคารวะ ขอบารมีของเจ้าแม่ทับทิม เจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคี สิ่งดีๆมอบให้กับท่านประธานการจัดงาน
คุณท่านสจกิติรัตน์ภัทร ชาสกุลนะคะวันนี้ท่านแอบยืนชมตลอด
และคณะกรรมการทุกท่าน
ทั้ง 35 ท่านนะคะวันนี้ก็มาแอบชมอยู่บริเวณงาน
และผู้สนับสนุนรายการ
โอ้โห เฮียนกหมูนุ่มนะคะบริษัทชลประทานซีเมนต์สออรุณอื้อใจเสงห้ามอเตอร์เครื่องดื่มตราช้างพัฒนาฟูดและเคียวพาณิชย์ค่ะ
ทุกท่านนะครับเสริมบุญเสริมบารมีเขาบอกมังกรมีชีวิตที่เป็นอมตะ มีชีวิตที่เป็นอมตะ
เอาละครับตอนนี้นะคะ
โอ้ย
เกิดการยื้อแย่งกันแล้วนะคะคุณผู้ชม
โอ้โห ไทยสื่อไม่ได้กลัวเกรงอำนาจของพญามังกร
อ้าว
เข้าต่อกรกับเจ้ามังกร พญามังกรไอ้เจ้าเด็กน้อย เจ้านั้นเลยที่มีนามชื่อว่านาจา ไอ้เจ้าเด็กน้อย เจ้าอาถรรพ์ ขึ้นมาสู่สูงสวรรค์ ขึ้นมาสู้อาฆาตบนนี้เชียว
โอ้ย
โอ้โห
เป็นไงคะอาจารย์เป็นไงบ้างตอนนี้
ไม้มันอ่อน เอ้ยไม้กระโดดระวังสายไฟด้วยข้างล่าง โอ้โห
พญามังกรยืนมองด้วยโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห หนูอ่อนอ่อนอ่อน
โอ้ ยโอ้ ย
อ่อน ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
โอ้
โอ้ยเอาแล้ว
ย
ไอ้เจ้าเด็กน้อย เจ้าจะสู้ข้าได้เหรอพญามังกรนั้นพ่นไฟเข้าสู่ ต่อสู้กับไทยสื่อนาจา แต่ไทยสื่อนาจาก็ไม่ได้เกรงกลัว เพราะว่าตัวเองก็มีดี มีอิทธิฤทธิ์ที่องค์เจ้าแม่กวนอิมนั้นมอบ มาให้ เจ้าพญามังกรนั้นคิดว่า มังกรนั้นเป็นสัตว์ที่ใหญ่ และมีพลังอำนาจนั้นมากมาย จึงไม่ได้กลัวเกรง เจ้าไทยสื่อราชา ถ้าเรารู้ประวัติจริงๆหลายครั้ง ไทยสื่อราชาเนี่ยต่อกรกับมังกรมาหลายหลายตัวและทำให้มังกรที่เป็นเจ้าแห่งมังกรนั้น ได้เจ็บช้ำน้ำใจมาหลายครั้งหลายครา โอ้โห เอาละ
คนดูข้างล่างก็หวาดเสียวแทนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาใจช่วยใครดีนะคะ
หมายมันอ่อนครับตัวขึ้นแบบนี้ครับ สไตล์ของอำเภอตาคีนี่
ขอพี่น้องชาวตาคลีให้กำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
โอ้ย
ยักเอาอยู่ยักเอาอยู่
สู้เขาสู้เขา
โอ้ยนาจาเอ้ยเจ้านาจาไหวไหมเนี่ย พญามังกรที่ได้เก่งทวงอำนาจของเจ้าหลายสี่โลกา พญามังกรนั้นพ่นไฟเข้าหา ตามตำนานเขาบอกว่าพญามังกรนั้นเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี ให้หมดไป โรคภัยไข้เจ็บผู้ผีปีศาจในมนุษย์ เขาบอกว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมนั้นใช้ให้ พญามังกรนั้นลงมา ให้เมืองมนุษย์นั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข จึงได้เกิดการพ่นน้ำ เขาบอกว่าที่เราเห็นพ่นไฟคือสิ่งไม่ดีจะหมดไปเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายแต่การพ่นน้ำเขาบอกว่าให้บ้านเมืองมีความร่มเย็นเป็นสุข เรากำลังชมครับทีมงานคณะมังกรทองลูกศิษย์เจ้าแม่ทับทิม ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีครับ ขอบคุณทีมงานพี่อั๋น ขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งได้ไหมครับ โอ้โห มาแบบนี้อีกแล้วไม้มันอ่อน โอ้โห ไม้นี้ยกเลย